หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหารตอน เกมล่าเวียดกง ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของคิม ซากัสส์ ตอนที่ 26 ตอนจบ ม้งที่เป็นสมบัติของป่าพวกเขาเดินได้เร็วกว่าพื้นราบโอกาสที่จะได้รับเงินอัดฉีดหัวละ$500จากกองทัพสหรัฐด้วยก็เลยไม่รู้ว่าเรี่ยวแรงมาจากไหนมากมายรถถัง T-54 ที่จะให้อีกต่างหากคันละ 1,000 ดอลลาร์สำหรับเป็นส่วนแบ่งให้กับทุกคนอย่างนี้แล้วมีหรือที่ม้งจะเหนื่อยแม้คนที่ต้องแบกปรส57ที่มีน้ำหนักเกือบเท่าตัวมันมันก็ยังบอกว่าเบาเสียอีกนี่แหละเขาเรียกว่าคุณค่าของเงินตราที่ใครๆต่างก็เป็นทาสของมัน ไม่ถึง6 โมงเช้าที่ส่วนนำขบวนเข้าถึงที่หมายภายใต้รหัสวิทยุปูมาที่หมายถึงเสือภูเขา มีร้อยเอกวังเฟยเป็นหัวหน้าใหญ่ร้อยโทซานยางเป็นรองหัวหน้าพร้อมกับนายทหารระดับผบ.หมวดอีก4คนที่ใช้รหัสปูมา1 2 3 และ 4 ตามลำดับ แสงสว่างรำไรในป่าทึบทหารม้งที่ได้รับการชี้บอกถึงตำแหน่งวางตัวกระจายกำลังออกอย่างรวดเร็วพื้นที่ที่เป็นขอบลานหญ้าแล้วก็ต่ำกว่าเกือบมิดหัวช่วยในการกำบังได้เป็นอย่างดีคนตั้ง500คนใครบ้างที่จะทำอะไรโดยไม่มีเสียงเลยได้นี่ก็เหมือนกันเวียดกงมันก็มีหูมีตา ปืนกล2กระบอกที่ริมหน้าผากลาดมาก่อนโดยมีแนวขอบลานนั้นเป็นเป้าหมายม้งที่ก้มตัวต่ำอยู่แล้วต้องก้มต่ำลงไปอีกตามสัญชาตญาณพร้อมการวิ่งที่ต้องเร็วขึ้นด้วย คราวนี้ทั้งอากา RPG สามัคคีระดมกันมาที่พื้นดินที่ระดับหัวม้งจนกระจุยกระจายไปทั่ว RPG ที่ลอยข้ามกระทบเข้าต้นไม้ส่งเสียงสนั่นจนแสบแก้วหูเศษไม้กลิ่นควันสะเก็ดระเบิดกระจัดกระจายเข้าหูเข้าตาแสบไปหมด ม้งวิ่งเร็วขึ้นอีกโดยเฉพาะไอ้มือปรสที่ต้องรีบเข้าที่ตั้งให้เร็วกว่านี้เพราะมันเท่านั้นที่จะหยุดปืนกลนรกทั้งสองกระบอกนั้นได้ คอมมานโดที่เพิ่งประสบโอกาสใช้ปืนที่มีอุปกรณ์พิเศษสายกล้องเล็งหาร่างศัตรูกดไก่สาดกระสุนเข้าใส่อย่างมันมือระยะที่ถูกย่นเข้ามาอีก16เท่าทำให้เกิดความแม่นยำชนิดจับตัววางตายกันเลยอเมริกันถึงกับร้องว้าวด้วยความสะใจ เสียงม้งส่งภาษาตัวเองไม่รู้เรื่องรู้แค่ว่าพวกมันใช้ M72 วิ่งหลาเข้ามาก็เลยรู้ว่ามันน่าจะสั่ง M72 ให้เข้ามายิงต่อสู้ M72 4 ลูกจากคนยิง4คนถูกสั่งให้จับเป้าที่หลังปืนกลกระบอกขวาจับพร้อมกันแล้วก็ต้องยิงพร้อมกันเมื่อได้รับคำสั่ง ระยะเพียง100กว่าเมตรกับอาวุธที่เคยใช้มาเป้าหมายที่ใหญ่โตเกือบเท่าบ้านไม่มีทางพลาดแน่บังเกอร์ทั้งหลังมีอันพังพินาศถูกแยกชิ้นส่วนแม้แต่คนที่อยู่ข้างในก็คงทนไม่ได้เพราะเห็นอยู่กับตาว่าชิ้นส่วนสารพัดชนิดลอยละล่องปลิวไปคนละทิศละทาง ทั้งอากาทั้งปืนกลอีกกระบอกที่เหลือที่ยังซันโวออกมายังไม่ยั้งมือเวียดกงพยายามจะออกจากปากถ้ำให้ได้แม้จะพยายามชาร์จเร็วเท่าใดก็ดูเหมือนจะยังไม่มีใครรอดจากกระสุน M203 XMA1 ได้เลย คอมมานโดที่ตั้งอกตั้งใจยิงอย่างประณีตรอเวลาก่อนที่มงจะเข้าที่เรียบร้อยเสียงผบ.ร้อยของมันสั่งการล้งเล้งไปหมด RPG นับ10ลูกยิงออกมาจากในถ้ำก็เลยต้องยอมรับว่าเวียดกงมันก็เลือดนักสู้เหมือนกันเมื่อออกมานอกถ้ำไม่ได้ก็เลยยิงมาซะในถ้ำนั่นแหละ ทหารมงที่หลั่งไหลเข้าประจำแนวเมื่อโดน RPG แบบนี้เข้าก็เสร็จไป 2-3 คนไม่เป็นไรคนตายก็ตายไปคนที่บาดเจ็บมงรีบนำออกมาอย่างเร่งด่วนให้การปฐมพยาบาลกันไปคนที่ยังรบได้ก็ต้องรบต่อด้วยความเร็ว เสียงผบ.ร้อยเร่งความเร็วเข้าอีกวรสหลายกระบอกพร้อมแล้วปากกระบอกขนาด57มิลลิเมตรทหารมงพาดบนโขดหินใช้มือเปล่าจับเครื่องลั่นไกเพื่อนบรรจุกระสุนแล้วบอกว่าพร้อม กระสุนระเบิดกระทบผนังหน้าผาระเบิดตัวเองเสียงดังกว่าอาวุธทุกชนิดระยะแค่100กว่าเมตรมันใกล้กระทั่งเศษดินเศษหินกระเด็นมาถึงคนที่อยู่ในแนว อาก้ากับปืนกลกระบอกนั้นยังประสานการยิงอย่างเหนียวแน่นบ่อยครั้งที่มันต้องหยุดเปลี่ยนสายกระสุนครั้งนี้ก็เช่นกันเมื่อ M72 อีกชุดหนึ่งถูกเรียกเข้ามาหาผบ.ร้อยสั่งการเอง คราวนี้ M72 จับเข้าเป้าอย่างจังกลุ่มควันดำปีบดบังการมองเห็นจนมิดยังไม่รู้ว่าพังหรือไม่พังแต่ที่แน่ๆปืนกลกระบอกนั้นเงียบเสียงลงทันทีที่มีเสียงระเบิด RPG ที่วิ่งสวนทางกับ M72 กระทบต้นไม้ที่หลังแนววางตัวมงมันก็ได้ผลเพราะมงที่รวมกันเป็นกระจุกต้องกระเด็นคนละทิศละทางอาวุธหลุดจากมือเช่นเดียวกับวิญญาณของบางคน พันตรีโรเจอร์ตะโกนสั่งคอมมานโดอเมริกันว่าถึงเวลาจะเล่นระเบิดแก๊สน้ำตาแล้วนั่นแหละจึงสั่งเรียกจากทหารมงคนที่มีและอยู่ใกล้ที่สุดพร้อมทั้ง M16 บรรจุกระสุนยิงระเบิด ระเบิดควันสีขาวลอยละลิ้ววิ่งเข้าไปในถ้ำอย่างแม่นยำวิธีการนั้นถูกสั่งต่อไปยังคนที่มีอาวุธชนิดนี้อีกในขณะเดียวกันที่ M72 ก็ไม่ได้ลดปริมาณการยิงกรอกเข้าไปเลยแม้แต่น้อย เวียดกงที่โดนบังคับให้วางแนวตั้งรับตั้งแต่ที่ปากถ้ำถึงกับระส่ำระสายหลายคนหายแล้วหลบเข้าไปข้างในอย่างเก่าคนที่ทำท่าจะกล้าด้วยการชาร์จออกมานอกถ้ำในเมื่อปืนติดลำกล้องจำนวน30กระบอกรอรับอยู่อย่างนี้จะรอดไปได้อย่างไรความกล้าเลยต้องกลายเป็นความกลัวหลบเข้าถ้ำเหมือนเดิม ระเบิดแก๊สน้ำตาทยอยตามกันไปอย่างต่อเนื่องถ้ำทั้ง7แห่งไม่มีแห่งไหนที่ไม่อยู่ในมุมเล็งเลยทหารมงและคอมมานโดที่รู้ว่าต้องป้องกันตัวเองจากแก๊สพิษนั้นต่างพากันสวมหน้ากากเตรียมรับ นักล่ารับจ้างที่ได้รับการวางแผนจากพันเอกนอร์แมนก็ได้รับเผื่อด้วยนับเป็นความรอบคอบอย่างน่าชมเชย แก๊สน้ำตาที่มีปฏิกิริยาโดยตรงกับประสาทตาเมื่อใครโดนเข้าต้องแสบลูกตาน้ำตาไหลพรากลองแบบนั้นคงไม่ต่างอะไรกับคนตาบอดเพราะมันต้องหลับตาตลอดควันสีขาวอมเทาฟุ้งลอยตามลมเข้าไปในถ้ำอย่างน่าดูชมบัดนั้นเองทั้ง M16 และ M203 XMA1 ต้องสปีดความเร็วยิ่งเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว เวียดกงจำนวนมากตาลีตาลานส้มซานวิ่งออกมานอกถ้ำเอามือปิดหน้าปิดตาตัวเองต่างต้องตกเป็นเหยื่อปืนอย่างน่าสมเพชคนข้างหน้าโดนปืนล้มคนตามหลังวิ่งสะดุดหัวขมำตามไปอีกสร้างความโกลาหลปั่นป่วนไปทั้งแนวรบขึ้นชื่อว่าสงครามแล้วย่อมไม่มีความปราณีใดๆความพินาศของศัตรูยิ่งย่อยยับมากเพียงไรย่อมหมายถึงชัยชนะที่เด็ดขาดดังนั้นจึงไม่แปลกเลยที่ทั้งปลสทั้ง M72 หรือแม้แต่ M79 ที่อยู่ใต้ลำกล้อง M16 ของ M203 ต่างประเคนกระสุนลงไปยังลานหญ้าผืนกว้างหน้าถ้ำนัดแล้วนัดเล่าเท่าที่เจ้าของปืนจะบรรจุลูกใหม่ได้ทัน พันตรีโรเจอร์ตะโกนสั่งการให้ทหารม้งคนที่ใช้ปืนฉีดไฟลุกไปที่ริมทั้งสองด้านของลานหน้าถ้ำเพื่อหาทางขึ้นไปบนลานทางด้านนั้นซึ่งก็ได้ผลม้งที่ไวอยู่แล้วในเรื่องของป่าเขาชัยชนะที่อยู่แค่เอื้อมกับกำลังคนหมู่มากทำให้ม้งลืมกลัวได้เหมือนกัน พลฉีดปืนไฟแบ่งพวกกันชาร์จไปทางด้านนั้นอย่างรวดเร็วโดยมีพรรคพวกที่แนววางตัวคอยยิงกดไว้ให้ จ่ายุทธพงศ์กับทีมงานนั่งดูจากที่สูงอย่างสุขารมแต่แล้วบุหรี่ก็แทบจะหลุดจากมือเมื่อรู้สึกว่าพื้นดินพื้นหินตรงที่นั่งอยู่มีอาการหวั่นไหวร้องออกมาลั่นว่าแผ่นดินไหวแผ่นดินไหวพรรคพวกที่อยู่ด้วยถึงกับต้องหัวเราะลั่นเพราะนั่นมันคือเครื่องรถถังชัดๆเครื่องยนต์ที่ถูกพลขับเร่งแรงส่งเสียงสนั่นหวั่นไหวไปทั่วถ้ำบางส่วนของเสียงดังลอดออกมาข้างนอกขณะเดียวกันก็ส่งแรงสะเทือนเลื่อนลั่นไปถึงด้านบนของหน้าผาด้วยไม่ต้องบอกก็รู้ว่านั่นคือเสียงรถถังเสียงม้งตะโกนลั่นรถถังรถถังคันละ 1,000 ดอลลาร์ เสียงนั้นตะโกนบอกต่อกันคนที่รู้หน้าที่ดีก็เห็นจะเป็นพลยิงจรวด M72 นั่นแหละจรวดที่ออกแบบสร้างมาปราบรถถังโดยตรงไอ้ม้งพลยิงมันจะมองเห็นดอลลาร์ลำไรอยู่ตรงหน้าวิ่งสุดชีวิตพร้อมด้วยเครื่องยิง2อันในมือตรงไปยังหน้าถ้ำใหญ่ที่มีเสียงนั้นลอดออกมากระบอกยิงถูกยืดออกอย่างรวดเร็วแล้วยกขึ้นประทับบ่าเตรียมเล็งเสียง T-54 ที่อเมริกันตั้งค่าหัวดังแรงขึ้นสายตาไอ้พลยิงจ้องจับอยู่แต่ตรงจุดนั้นกระทั่งสิ่งที่ทุกคนได้ยินเสียงโผล่ออกมาให้เห็น M72 ไม่รอช้ากดไกทันที จุดเล็งคือซอกสายพานด้านหน้าระยะเพียง100 กว่าเมตรที่น้อยกว่าระยะยิงหวังผลมีหรือจะทานไหว T-54 คันนั้นถึงก็มีอาการทรุดฮวบหน้าจมลงหมดฤทธิ์ที่ปากถ้ำนั่นเอง พลยิง M72 โยนเครื่องยิงตัวเก่าแล้วคว้าตัวใหม่ออกยืดแล้วเล็งประทับเข้าไปอีกแต่แล้ว ช้าไปเสร็จแล้วมงเอ่ยความที่มันโผล่ขึ้นไปมากทั้งนี้คงเพื่อหามุมเล็งที่เหมาะสมมันเลยต้องตกเป็นเป้าเล็งของ RPG มาจรวดแบบหัวปลีมรณะสองลูกคู่จับเข้าที่ร่างของมันยังเหมาะเหม็งมงไม่ได้หงายหลังเพราะร่างของมันแหลกเหลวไม่สามารถหาชิ้นส่วนเจอ ไม่มีคำอะไรแก่คนที่ตายนอกจากการแก้แค้นให้ดังนั้น M72 อีกไม่น้อยกว่า3กระบอกจึงเตรียมเล็งเข้าที่ปากถ้ำอีกถ้ำหนึ่งที่อยู่ติดกันเมื่อเสียงรถถังยังดังออกมาจากจุดนั้นอีกคราวนี้มงหมอบต่ำโผล่แค่กระบอกเครื่องยิงเสียงที่54ดังแรงขึ้นแล้วหัวของมันก็โผล่ออกมาจนได้ ทั้ง3ลูกจรวดต่อสู้รถถังจากกระบอกดักปลาไหลจับเป้าพร้อมๆกันกลุ่มควันลูกใหญ่กระจายเต็มปากถ้ำจนมองไม่เห็นอะไรเวียดกงที่อาศัยบังรถหวังจะแหวกวงล้อมเมื่อหมดสิ้นที่กำบังเตรียมอาศัยควันเป็นฉากกำบังก็ต้องมาโดนปืนเล็กกระหน่ำซ้ำเข้าไปอีกเลยต้องกลายเป็นผีเฝ้าปากถ้ำอยู่นั่นเอง พลยิงปืนไฟขึ้นถึงลานกว้างพร้อมแล้วทั้งสองด้านการยิงต้องระวังเพราะอาจจะพลาดไปโดนพวกเดียวกันได้เห็นไม่ได้เรื่องแน่ผบ.ร้อยมงจึงสั่ง M16 ทั้งหมดหยุดยิงปล่อยให้ปรส.กับ M72 ระดมยิงเข้าใส่ปากถ้ำต่อไป พลยิงปืนไฟไม่สนใจเสียงปืนว่านั่นจะเป็นของใครหัวใจมุ่งอยู่แต่เวียดกงทำให้มันวิ่งเข้าหายังลืมเป็นลืมตายทันทีที่เห็นว่าได้ระยะ50 เมตรมันกดสวิตช์ฉีดทันทีปืนทุกกระบอกหยุดยิงเสียงลมจากท่อฉีดดันไฟออกไปดังพลืดพลืดระงมไปทั่วพื้นที่เป้าหมายเมื่อกระบอกฉีดจำนวน10กระบอกระดมฉีดออกไปพร้อมกันแสงไฟและเปลวควันคละคลุ้งส่งกลิ่นตลบอบอวนไปทั่ว ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนว่าจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้หรือแม้แต่คนที่รู้ก็ปรามไม่ทันมงฉีดไฟคนที่จะวิ่งแซงคนหน้าเพื่อสร้างผลงานกลับวิ่งไปโดนกับระเบิดที่วางอยู่ในบริเวณลานหญ้าร่างของคนกระบอกฉีดถังลมลอยไปคนละทิศละทาง ไม่มีใครช่วยมันได้แม้แต่เทวดามือฉีดไฟคนอื่นลุยหน้าต่อไปให้หนักขึ้นอีกเพราะนั่นเป็นวิธีสุดท้ายที่จะช่วยส่งวิญญาณเพื่อนได้ M203 XMA1 ที่ติดกล้องขยายสามารถเล็งอย่างประณีตได้บรรจงส่งกระสุนเข้าใส่ร่างเวียดกงคนที่พยายามแหวกวงล้อมออกมาก่อนที่ชุดฉีดไฟจะไปถึงร่างของมันล้มเกลือกกลิ้งรอให้ไฟเข้าลามเหลี่ยคนที่ยังไม่ตายด้วยปืนต้องมาถูกไฟเผาดูแล้วเหมือนจับปลาเป็นๆโยนเข้ากองไฟในเตานั่นแหละมงส่งเสียงเฮลั่นไปทั่วพื้นที่เป้าหมายหลายคนตะกายตัวเองขึ้นไปบนลานแล้ววิ่งเข้าหาศัตรูอย่างบ้าคลั่งไม่มีใครห้ามอยู่แล้วแม้จะตะโกนจนสุดเสียงแล้วว่าอย่าขึ้นไปมงไม่ฟังหรือไม่ได้ยินไม่ทราบแต่ที่แน่ๆก็คือมันลืมคำสั่งตามแผนที่บอกไว้แต่แรกจนสิ้นมงกว่า10คนต้องสังเวยชีวิตและอวัยวะให้แก่กับระเบิดอย่างน่าสังเวชกล้าแต่โง่เห็นแล้วมันน่าด่ามากกว่าที่จะชมเชย เสียงเครื่องบินที่คาดว่าน่าจะเป็นเฮลิคอปเตอร์ดังอยู่บนอากาศเหนือท้องฟ้าที่มองไม่เห็นก็เพราะป่าทึบมีกิ่งก้านบดบังเอาไว้เสียงวิทยุที่เรียกมาไม่ต้องถามก็รู้ว่านั่นคือพันเอกนอร์แมนเปลี่ยนเครื่องบินจากเครื่องตรวจการมาเป็นเฮลิคอปเตอร์ด้วยความต้องการที่จะลงมายังพื้นที่การรบด้วยตนเองซึ่งก็ไม่ยากที่คนระดับพันเอกจะต้องมีการคุ้มครองจากเครื่องบินทั้งเฮลิคอปเตอร์และเครื่องบินปีกที่จะบินคุ้มกันจ้าละวันส่งเสียงอึ้งคะนึงหนักไปอีกกระทั่งมาพบหน้ากัน นอสตาคุณยิงได้กี่ศพ ไม่ได้ยิงเลยครับ Colonel อ้าวทำไมล่ะ ก็คอมมานโดของ Colonel เล่นแย่งยิงหมดเลยสิครับ แล้วพันเอกนอร์แมนก็ต้องขำหนักขึ้นอีกเมื่อรู้พันตรีโรเจอร์ก็ไม่ได้ยิงแม้แต่นัดเดียวเหมือนกันครั้นเช็คที่คนอื่นหรือแม้แต่พวกที่อยู่บนหน้าผาก็ไม่แตกต่างกันเลยต้องยอมรับว่านี่คือความเหี้ยมหาญของนักล่ารับจ้างในขณะที่มีการยิงกันอยู่นั้นพวกเขาไม่ยิงก็เพราะต้องการจะศึกษาและดูการปฏิบัติของเวียดกงมันต่างหาก กองทัพสหรัฐอเมริกาไม่รู้สึกเสียดายเงินค่าคอมมิชชั่นเหล่านี้เลย เมื่อผลงานที่ได้รับมันคุ้มจนเกินคุ้ม การเข้ายึดที่หมายแบบนี้ หากไม่มีการวางแผนอย่างถูกต้องแน่นอนมาก่อน แล้วส่งกำลังเข้าโจมตีตรงๆเลยนั้น เชื่อว่าฝ่ายเข้าตีต้องพบความสูญเสียที่มากมาย กระทั่งไม่สามารถเข้ายึดที่หมายได้ ความกล้าหาญของนักล่ารับจ้างที่ต้องเข้ามาให้เห็นของจริงๆก่อนที่จะวางแผนเช่นนี้ พันเอกนอร์แมนต้องยอมรับอย่างดุษฎีว่าทหารอเมริกันทำไม่ได้ทั้งความสามารถและความเหมาะสม นี่คือความรู้สึกที่ออกมาจากปากของพันเอกนอร์แมนซึ่งพูดกับนักล่ารับจ้างขณะที่อยู่บนเฮลิคอปเตอร์เมื่อตอนเดินทางกลับ แต่ความในใจของนักล่ารับจ้างนั้นกลับคิดว่าสหรัฐพร้อมที่จะจ่ายเงินเท่าไหร่ก็ได้ เพียงเพื่อไม่ให้คนของเขาต้องตายเท่านั้นเอง